ว่าอันนี้ไม่หวานแล้ว
อ้าว อะไรมัน ติดกางเกงอันนี้รู้สึกเหมือนอะไรมายุงกางเกงเลยโฟสเนี่ยโฟส ขอแรงมาด้วยยายหน่อยมาเร็วมา เอาเฟิร์สกินหมากฝรั่งอีกแล้วเลยเนี่ย กินได้กินดีทุกวันนะลูกนาดูสิเนี่ยซื้อมาตั้งหลายอันอยู่ ระวังฟันผุนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวหาว่ายายไม่เตือน
เอ้าก็มันอร่อยนี่ครับยาย
ดูสิดูสิดูทำเข้าสกปรกก็สกปรกเอ้ยพูดอะไรไม่เคยฟัง หาอาหารปลาดีกว่าขี้เกียจนั่งด้วยแล้ว
5 minutes later.
ว่าอันนี้ไม่หวานแล้ว แกะอันใหม่ดีกว่า อร่อย
น้ำในบ่อปลาแห้ง เอ้ยเดี๋ยวยายมาเปลี่ยนน้ำให้นะลูกนะปลานะโตไวๆนะ ไปนั่งดูโทรศัพท์ดีกว่าว่างแล้ว เอ้ย อ้าวเฟิร์สยังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่อีกเหรอลูกเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะหยุดกินอ่ะเนี่ยเรา
ผมเคี้ยวอันใหม่เลยครับยายอันเก่าผมทิ้งไปแล้วอ่ะ
ยายว่าจะนั่งดูโทรศัพท์สักหน่อยเนี่ยว่างแล้ว ช่วงนี้ลมพัดเย็นสบายนะเฟิร์สนาเนี่ยแต่ว่าฝุ่นละอองเยอะเนี่ยเห็นไหมยายแพ้เลยต้องใส่หน้ากาก ไปช่วยยายถอนต้นดาวเรืองที่มันเหี่ยวออกไหมลูกไป
ผมจะอยู่ตรงนี้แหละครับขี้เกียจไปอ่ะดูสิเหลือหมากฝรั่งตั้ง2 อันเนี่ย
เอา ตามใจเคี้ยวหมากฝรั่งให้กินไปเดี๋ยวเรายายไปถอนคนเดียวก็ได้ เอ้ย อ้าว อะไรมัน ติดกางเกงอันนี้รู้สึกเหมือนอะไรมายุงกางเกงเลยโฟสเนี่ยโฟส ขอแรงมาด้วยยายหน่อยมาเร็วมา
เอายายอะไรอีกครับเนี่ย โอ้
มาดูให้ยายหน่อยนะ ขอแรงหน่อยเนี่ยยายลุกไม่ได้ลูกเหมือนมีอะไรมาดึงก้นยายไว้อะลูก
ไหนอะครับยายลองลุกขึ้นดูสิครับ
มันลุกยากลำบากโอ้ยมันดึงมันติดมันติดอะลูก
เฮ้ย ยายมันหมากฝรั่งนี่นาผมเอามาแปะเมื่อกี้อะ
อ้าวเฟิร์สเฟิร์สว่าอะไรนะลูกหมากฝรั่งของน้องเฟิร์สเหรอลูกอ้าว แล้วทำไมมาแปะไว้ที่เก้าอี้อะเนี่ย
เอายายก็มันไม่หวานแล้วนี่ผมก็เลยเอามาแปะอะ
แล้วจะมาแปะไว้บนเก้าอี้อะลูกแย่จังอย่างนี้
ก็ผมติดนิสัยนี่ครับยายก็เลยชอบแปะไว้บนเก้าอี้อ่ะ
เฟิร์สอย่างนี้ไม่ดีอะลูกรู้ไหมเนี่ยกางเกงยายตัวนี้สงสัยต้องขาดแน่เลย นี่ใส่อย่างนี้ไม่ดีลูกนะคราวหลังอย่าทำนะเนี่ยคนอื่นเขาเดือดร้อนเห็นไหมอะเนี่ย
ผมขอโทษครับยายคราวหลังยังไม่ทำนะครับ
เอาแล้วก็แล้วไปช่วยดึงยายหน่อย โอ้ย นี่กางเกงยายไม่รู้จะขาดไหมเนี่ยโอ้ ชิ้นใหญ่ซะด้วยเนี่ยไอ้เจ้าชิคเก็ตบ้าเนี่ยโอ้ยจะหลุดไหมเนี่ย โอ้ย
ยายครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ดูเด็กคนนี้เนี่ย รู้ทันซะด้วยเนี่ย กลัวโดนตีอะทีเรา เนี่ยถ้าไม่ไปซะก่อนยายตีแน่เลยดูสิเนี่ยกางเกงยาย โอ้ยสกปรก เฮ้ยโอ้ยยังติดอยู่อีกเยอะดูสิเนี่ย เสียดายจังเลยกางเกง